<coughs> โอ้ยไอพ่อแม่พี่น้องเป็นไอ
โอเคป่ะ
อืมโอเค อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินพันข้าวปุ้นนำกันปุ๊
ไปสิยืมนะ
ตัวใหญ่ๆปลากับผู้
ปลากระพง
ปลาทู ปลาทูปลาทู
โอ้ยเกือบโค
มามามาญาติพี่น้องบ้านเรา
น้ำกับในกระปุ่นผักจานใหญ่ๆเอาจับเอาเลยเถอะกระปุ่น
<coughs>
เอา
เดือนสามวันที่ห้าปีสองพันสิบห้าเด้อพ่อแม่พี่น้องมามา
เอายื้อเอาเด้อผัก
มากินนำกัน
ยื้อเอาผัก
ผักกับโอ้แต่มัน งาม
ซื้อมาแล้ววะติ
ซื้อมา
บ่แม่นของเจ้าของ
โอ้ <laughs> ผักแพรวก็มี ปีนี้เอาปลูกเมียนอีกก่อนผักแพรวปลูกก็ไว้ก็บ่กินได้พ่อแม่พี่น้องปลูกไว้ซื่อๆ
กินอยู่เฮากินได้บ่เบิด
เต็มถัง
ก็กินบ่เบิดแต่เนาะมันหลายนะ
เอาเมียนด้วยการแก่มัน
บ่บ่อึดดอกนะก็ซื้อมาปลูกก็ได้ ซ้ำน้ำไปก็ได้
อืม ซ้ำเมียนเลยซื้อมาเลย เหลือกินครับ เอาลองมึงนุ ปลาทูตัวบากใหญ่
มันออกหากแล้วก็ ปลูกได้ เออ
อืม
ใบปลูกก็ใบปลูก
สดสดร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้อง
ผักแพรว ปีนี้ปีกายบ่ได้ปลูก
อืมโอ้โถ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 
ปีนี้สิปลูกผักแพรวไว้กินกับสัวกับหยังเนาะ
อ่อนมือได้เลย อืมอืม
ก้านมัน เก็บไปปลูกก่อน
โอ้ยเอาบ่วงก่อนเถอะ บ่วงตักปลาด้วยมันอ่อน
ก้านนี้มันปลูกได้พี่น้องก้านผักแพรว เอาแช่น้ำไว้ก่อนใส่จอกไว้ แช่ใส่จอกไว้แล้วก็ ซื้อเขาจะมาพักยามแล้งจะบ่ได้ซื้อหรอกยามนี้จะมาซื้อ เพราะว่า ปลูกมันบ่ทันขึ้น มันบ่ทันขึ้นบิดหนาวมันก็ขึ้นเองมาดอก ในกลางบ้านนี่บ่อึดดอก ผักหยังก็พอได้กิน
มามามา
ผักหอมเสริมผักหอมสาม
คนบ้านเดียวกัน อ้าว
บ่ทันได้สบายดีเด้อเนาะเฮา
อืมยังแล้วเว้ย
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินอันพัน แหนมพันอัน เมียงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้คำโตๆอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เมียงข้าวปุ้น กับปลาเผาปลาเผากับปลาทูเด้อพี่น้อง ปลาทูอัน ตัวใหญ่ๆนี่มึงดู สิบดอลซื้อ โอ้ แซ่บๆนำกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นหยังแซ่บๆกินคำใหญ่ๆโตๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อกินคำใหญ่อันนี้คำตาสวดได้ตัวนี้นะตัวนี้นะ
คำตะสวดตะดูน
เป็นคำตาสวดได้อพี่น้องใส่ผักหอมผักบัวบ่ได้ล้างบ่จ้ะ
<laughs> ผักบัวใส่โอ้ยังหมัดหนึ่งเอาไปล้างเอาเนาะในตู้เย็นพาตู้เย็นให้ลืม
<laughs> อย่าละกินนะ
อืม
นี่ข้าวปุ้นงามๆเหนียวเหนียวเฮ็ดคำตาสวดเด้อพี่น้องกินข้าวแลงบ่กินข้าวมื้อนี้ต้องกินพันซะก่อนเพิ่งได้บ่ได้กินพันก็อยาก
บ่วงอืม
กินปลาซื้อมาพันบ่แม่นหยังดอกกินคำตาสวดนำกันพี่น้องคำมักใหญ่หนึ่งตาสวดบุโรบุโรแล้วนี่เด้อพี่น้องคำตาสวดดีๆได้นี่คำบักใหญ่อืม
แซ่บแห้งบ่
อืมอืมสุดยอดพี่น้องเอา noodle ใส่ noodle and a fish
บักซิเวนาบ่สปตา
สเปตาสเปตามากับแม่ลายสเปตามิกามิโก
<laughs> คำโตๆ <laughs> อืม
คำนี้บ่ให้ยกให้ my friend <laughs> my friend <laughs> มิกามิโก
พนักงานเขาก็บอกนะเขาเบิ่งคลิปกูเบิ่งคลิปสูอยู่เขาว่าคลิปสูถ่ายเหรอ
ท้องท้อง
อืม
หมู่กันนี่นะแต่อยากน้ำชูว่าสั่น
หมู่เฮ็ดเวียกนำกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง
และ noodle พี่น้อง noodle Why noodle
สู่กินเป็นตาแซ่บแท้เขาอะ <laughs>
แซ่บนะ
จะแซ่บมันแล้วเห็นเนาะ
อาหารเฮามันก็แซ่บนะ มันก็กินแต่ปลาแซลมอน เฮาก็บ่มักปลาแซลมอน มันเพิ่นมักปลาแซลมอน มันซื้อเทื่อเปียงใหญ่ๆ
ปลาแซลมอนถูกกินดิบเด้
เฮาบ่มักกิน
อืม เอาไปกิน
ลูกชายซื้อมาให้ มักกิน
เขากินกับแจ่วซูชิเนาะ
ก็แซ่บอยู่
เฮาผัดบ่มัก
แต่เราบ่มักกินดิบ บ่มักกินดิบมันก็บ่แซ่บ
เบิ่งกลางเด้อบ่อนนี้ตักเอาต้องบีบเบิ่งได้
หลายโพด
ไปกินหลายคนบ่ได้เรื่องดอกกินในนี้เฮานี่
อายหมู่ติ
<laughs>
กินบ่ทันหมู่ดอกอายหมู่ เราก็บ่กินแต่ในเรือนเรานี่แหละ Very good. Yummy. มาเด้อเพื่อน เพลน เอฟ ซี ทั้งหลาย ลูกๆหลานๆหมู่นั่นล่ะ สู่กูสู่คน มากินนำกันเด้อแซ่บๆกินพันปลา ผักหอมนี่ก็มักแต่ได้อันยามเจ้าของนี่ มักมัก
ส่วนหลายเขาน้อยมักก้อยใส่ถ้วยเด้ <laughs> มันกินง่าย
มันบ่แม่นสร้างสรรค์นั่นน่ะ
อืม
แพรวกินพันมันก็แซ่บอยู่ กินสองคนนี่แหล้วมีไผญาติตีนญาติมือดอก <laughs> ลูกก็บ่อยู่
ลูกเขาก็บ่กินซ้ำนะแบบนั้น
เขาบ่กินปลา ลินดามิมาลินดามิน่าเขาก็บ่กินปลา นี่จังได เขากินแต่ซี้นแต่ไก่
ຜັກແພ້ວປູກງ່າຍໆເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ซื้อมาเต้นพังเลยเขาให้กินผักหลายๆอย่างดีมันสบายดีเตอร์ว่ากินผักดีเผ็ดบอกเลยน้ำแจ่ว
ບໍ່ພໍດີ
พอดีว่ะ
ອືມ
กินคำใหญ่อยู่หาผักบ่ได้ <laughs> มีแต่ผักส่วนหลายคำใหญ่ๆนี่มันผักพี่น้อง <laughs> แน่คำนี้ <laughs> จองเถื่อคักเลย
ມັນບໍ່ກາງ
อืมแซ่บพี่น้องมันกินผักจะแซ่บแซ่บละคันมาพันบะยังขนาดมากมากบ่ว่าพันหยังมักเบิด Noodle Why noodle? อ้ายปลาตก
ເບິ່ງຜັກຫອມເຊົ້າຂຶ້ນໃຫ້ເນາະ ສາມາດທີ່ຈະຕັ້ງໄກອືມໄປປະອືມ ອືມຜັກແພ້ວຂະນ້ອຍປູກໃສ່ຊາມມັນນ່ະ ງາມງາມບໍ່ມີເວລາກິນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
บัดนี้บ่ปลูกเราใส่ซ้ำปลูกใส่ขี้ดินโดดคือเราปลูกไปก่อนด้ามไป
ປູກໃສ່ຂີ້ດິນກໍໄດ້ກິນຄືກັນ
คันปีนั้นเราปลูกเราเราเอางำใบมันยังยังเด้
ຍັງສາຍ
อืมตอนป่า
ຕາຍນະບໍ່ ຍັງນະ
เนาะ ป้าอันนั้นมาเอาจากอินเดียนาน่ะแล้วมาเอาน้ำกับตัวมันเดืออยู่ในขี้ดินนั่นน่ะ
ว้าตัวพ่อแม่พี่น้องคำเนี่ย
ก็งำใบ
<coughs>
คำใหญ่ๆโลดแหละ กินคำใหญ่มันจังอิ่มไว กินผักนี่สินานอิ่มมาหนึ่งเด้อพี่น้อง ปีนั้นเด้เมียลุงกับคือมาเอาข่อยก็เดี๋ยวข่อย มันยังเหงาหนึ่งข่อยอัน เอา นำไปเอา จะมาเอาเมื่อ บักใหญ่ๆเด้อไม่ได้หลายข่อยเอาให้เรา เขามายามปีนั้น อันนี้ก็สิปลูกใส่ขี้ดินแล้วก็สิงามมายามหนาวมา มันมาปลูกใส่ขี้ดินบ่แข็ง บ่
อืม
ปลูกใส่น้ำมันยังแข็งจังเลย เนาะ เนาะอันบ้างอะ
เบิ่งผักกาดขาวเป็นหยัง อืม อืม
ใช่ผักได้หลาย ซื้อมาปลาไว้ปลาเนี่ยตั้งแต่สองสามอาทิตย์นั่นแหละ บัดปลาตัวเองตึกมาเขาบ่มามากิน <laughs> ได้ซื้อกิน
มันมีกลิ่นน่ะบ่อยากพ่อแม่พี่น้องแต่ก่อนก็บ่บ่ได้ติดอกแต่ก่อนเฮาแก่โตมามันก็บ่ มันมีกลิ่นน่ะบ่อยาก จักมันเป็นจั่งใด
ปลากดกับปลาข้าว ตึกมาเองนะคะ ความอย่างใดกระซุกกระซุน ตากแดดตากหน้าจนแดด
กลาง
ไปติดปลา ขน่อยจนหน้าแดดแบบ แดดเที่ยงเพ่นผัวก็ชวนไป
ยามฮ้อนเนาะฮ้อนคือหยังเป็นอายสวด พากันไปเด้อ จักมาก็บ่กินบัดนี้
เต็มโคเดอร์อันตู้เย็นใหญ่อยู่ ตื้อมาผัดกินน้อยหนึ่งเพราะว่าเอ้ยมันถึกจังไหนบุพอสั่น แต่จริงปลาหันมันก็แซ่บอยู่ดอก
กลาง
มันก็แซ่บมันบ่แซ่บมันแซ่บมันก็คือปลาบ้านเฮานั่นแหละแต่ว่ากินได้ที่บอก น้ำปลาเป็น ตู้เย็นใหญ่ๆ ฟรีเซอร์ใหญ่ๆเต็มอยู่ เอาให้พี่ให้น้องกับปานนั้น ก็ยังบ่เบิด <laughs>
ເບິດເທົ່ານີ້ບໍ່ເຂົ້າປຸ້ນເຮົາ
อืม
ປານນັ້ນວ່າຊິຕົ້ມບໍ່ເບິດ <laughs>
บ่จะไปเช่าให้ไปกินเบิดกินบ่จักอิ่มนะพี่น้องก็กินพันนี่บ่จักอิ่มเลยขน้อยนี่พันปูพันปลาพันหยังกะยาบ่จักอิ่มกินผักกินบ่จักอิ่มเลยกินลาบกินก้อยอิ่มไว้กินพันนี่บ่อิ่มกินเด่นเด้เนาะ
ອືມ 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 ອືມ
แกงแกงกินแน่อันนั้นมันซื้อมาพันกินพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังดอกสองคนเทื่อกับพันปลานิลปลานิลกะแพงคือกันนะเด้หยังก็แพงเบิดนั่นล่ะแพงเบิดทุกอย่าง
ອືມ
อืมแซ่บบ่เฮ้ยแซ่บเนาะ
ເລື່ອງແຊບບໍ່ຢາກເວົ້າ
ผมมักกินแนวนี้เด้มักกินพันกินหยังซี้ล่ะพันมันต้องมีผักหอมปีหน้าสิอั่นปลูกสลัดกินเองสิบ่หยอดหยอดในมันใส่มันน่ะเอาไปหว่านใส่อั่นคุ้มมันบักแตงบักเต้าเราที่ปลูกปีกายนะบ่อยากอั่นบักแตงก็บ่ปลูกหลายดอกกินบ่เบิดเปลืองน้ำซื่อๆปลูกก็กินบ่เบิดเน่าถิ้มมันคือถือคือโคมเนาะ
ອືມ
ปีนี้แฮ่งน้ำแพงพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าสิปลูกบ่หลายดอกปลูกบักถั่วพอได้ตำบักพริกก็สิปลูกนำต้นสองสองสามต้นพอได้เฮ็ดแจ่วกินอยู่ยามแล้งซื่อๆ
ອືມ
อืมอืมเริ่มจ่อตาป่ะ จอตาปลาก่อนกินตาไหมสุดยอดเอามาเนี่ย
อืม
จอพัวปลาก่อน
อืมเอาลงลอยน้ำแจ่วเลยบัด
ไอ้บ่แจ่วต่อ
บอกพอละ
อิ่มแล้วบอก
อืม
อ่ะ
พอแล้ว
อืมเอาสิเอากะหนึ่งเต็มหัวปลา
อืมจุบให้
อืมแซ่บเลยปลาเนี่ยขนมมักแพงอยู่ครับมันมักถือว่าแพงอยู่สิบดอล
เท่าไหร่สิบเก้าละ <laughs>
ยังขอดูอากาศดีก็บ่นะเนี่ย
อืม อืมเบิดกันหน่อยอิ่ม
อิ่มแล้วบ่
อืม
เขาก็อิ่มเด้พวกก็เต็มหัวปลาทูบัดปลาทูอันธรรมดาก็หน่อยบ่มักได้ปลาทูตัวกลมตัวยังก็หน่อยบ่มักหืม
อืมกินเนี่ยนะ
กางพี่น้องขอโทษกางเกือบคาคอกินหัวมา
โอ้
หืม
นี่ย้อยเสื้อกู <laughs>
<laughs>
น้ำจิ้มมันฮ้อนย้อยเสื้อเบิดเว้ยบ่ได้เห็นเนี่ยมันแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง
ใช่
นี่แหละโอ้
<laughs>
ย
เก็บไปสัก ขอโทษพี่น้องเกือบ
เอาไว้กินนอกจอซะ
โอเค
ได้หลายละ
ตั้งน้ำมือนะ
อืม
กินบางนังพี่น้อง เอาอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มากินน้ำเค็มแซ่บเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ก็เพื่อเป็นกำลังใจ สบายดี